You were trapped at the bank.
โอเคครับเราก็มา อยู่กันในเกม Battlefield 3 part ที่
Yeah, and running out of time.
6 แล้วนะครับ ผม
Like we are now.
So they came into the city.
หลังจาก part ที่แล้วขับรถถังมา
Where was that?
มาดู part นี้กันว่าจะได้ทำอะไรบ้าง
There was a plaza outside. We were with the nuke, inside the bank, waiting for Miller and Anvil 3 to get there.
นะฮะ
I radio them. I need to know when the relief force is coming.
เหมือนเดิม กำลังซักทอดอยู่
They say 3 minutes. We'll be there in 3 minutes.
มา ลุ้นกันจะได้ทำภารกิจเลย เอาละเหมือนเดิมรถถังโหอยู่ในเมือง33โอเค โห มา คนปืนเหมือนเดิม จนมุมตึกเนี่ย มากัน2คัน แปลกๆเงียบแปลกๆ โอเค มา ไป ไม่ค่อยเหมือนจะเป็นกับดักไม่ค่อย เพื่อนนำละ โอเค ข้างบนไม่มีนะ ข้างหน้า รู้สึกไม่ค่อยดีเลยเพื่อนเหมือนกันเลย เราเป็นคนขับโอเครู้เรื่อง Take control the tank อ่ะฮะ ชนถังขยะไปดี โอเคเลี้ยว ตามเพื่อนไป What the fuck ไหนวะ โอ้โหยิงยับเลย อะไรอะ ชิดชิดชิด โอ้ยโห โอ้ยโห หายแล้วกูหนีก่อนแล้วกัน โอ้ยไม่อยู่แล้วโว้ย พังรั้วแล้ว เพื่อนแตกว่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห เหลือจะเชื่อ ยิงไปดิเรียบร้อยมีไหมมีไหม มีคนนะดิ หลบอะไรล่ะ เดี๋ยวค่อยๆไป เดี๋ยวปืน โอ้ เฮ้ย รถ หลบ เต็มเลยตรงนั้น พวกไหนเนี่ยเอาพวกเรานี่หว่า แทงยิงไปดิเคลียร์ อันนั้นพวกใครเนี่ย พวกเราหรือพวกมันพวกมันโอ้โหกูเหลือจะเชื่อ แทง เอ้ยเฉียวหัว โอ้ยโดน แลกกันไปดี อะไรอะ เฮ้ย RPG โอ้โห เอ้ย หัว ไหนวะไหนวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเป้านิ่งเป้านิ่ง เวนเอ้ย ยิงรถบรรทุกก่อน เฮ้รู้เรื่อง อุ้ยโอ้ยโดนยิง โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อแล้ว โอ้ไปขึ้น โอ้ยโดนระเบิด เอาได้ยิงปืน เอาพวกเราโอเค ไหนวะไหนวะ มาเหอะ ไหนไหน โอ้ยิงยับ ไหนจ้าไหนจ้า มาแล้วเหรอ ยินดีต้อนรับจ้า วิ่งเข้ามาแจกกระสุนล่ะ มีไหมมีทางซ้ายโอเค อะไรล่ะอะไรล่ะ ฮะอย่างไร โว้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  ไม่ได้หรอพนมไม่ได้หรอ ไหนวะ ข้ามศพผมไปก่อน เฮ้ยโหเต็มเลย โห อะไรล่ะอะไรล่ะ เต็มเลยจ้า โหมีไอ้ฮอมาแล้ว โอ้ยใครยิงมาวะ ยิงยับเลยยิงยับเลย โอ้โหเดินชิวโอ้โหเดินชิว มีฮอมารับแล้ว ยิงยิงยิงกดไว้ก่อน เดี๋ยวกำลังอพยพ อยู่ไหนวะยิงกดไว้ก่อน ยิงกดไว้ก่อนละกัน อุ้ยมาเต็มเลยโหโหมาเต็มเลย ตีพลเซียนี่ อันนี้ใครเนี่ย อะไรอ่ะจะมาโยนระเบิดอะไรอ่ะ ยิงยับยิงยับ อะไรอ่ะวิ่งเข้ามาทำไมอ่ะแล้วไงอ่ะ อุ้ยอุ้ยชิบหายเหลือกูคนเดียวเอาโดนทิ้ง เวรแล้วไง ยิงกดไปก่อนยิงกดไปก่อนโอ้โหเหลือคนตัวคนเดียวโอ้โห เต็มเลยโอ้ยวิ่งมาแล้ว ยิงกดไปก่อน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  ไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ยยิงกดไปก่อนยิงกดไปก่อน อาย ปืนฮีทแล้ว เอ้ยวิ่งมาแล้วเรียบร้อย เสียงปืนยังค้างอยู่
Hello, Mr. Miller, is it?
สวัสดีมิสเตอร์มิลเลอร์
<laughs> Americans and their souvenirs.
อเมริกัน
Is this your child?
นะฮะ
No, I can see the name.
มันจับ
Johnny Miller.
จอห์นนี่มิลเลอร์
Hope he doesn't miss it too much.
มากจังวะ
You know, children, they get attached to these little things. They can cry for days when they lose one. You know why? Because these small objects remind them they're loved.
บ่นอะไรของมัน เนี่ย What the fuck
But loss is part of growing up, isn't it? Part of growing up is accepting the inevitability of death. The inevitability, Mr. Miller, of death. My father told me that. You would be a hero to your children, too. I hope that gives you comfort. Brother.
อะไรวะเนี่ย
آماده ای؟ بجنب.
ฮะเปิดกล้อง
Shame. You come to our country to murder us, yet we are the terrorists when we try to protect our nation and our people.
สำเนียงแบบ
This
รัสเซียแจะ
is the price you pay.
What the fuck เรียบร้อย